ราจาริยาโหนทิง มุนุตตรา นุสาสกา ข้าขอประนดน้อมสักการ บูรพคณาจารย์ ผู้ก่อประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา อีกวิริยภา ปัญญาให้เกิดแต่ฉัน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นสี ประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเถิด ปัญญาวุฒิ กะเรเต เต ทินโนวะเท นามา มิหัง นักเรียนทุกคนกล่าวคำปฏิญาณตนพร้อมกันครับ เราคนไทย
เราคนไทย
ใจกตัญญู
ใจกตัญญู
รู้คุณชาติ
รู้คุณชาติ
ศาสนา
ศาสนา
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
เรานักเรียน
เรานักเรียน
จะต้องประพฤติตน
จะต้องประพฤติตน
ให้อยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียน
ให้อยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียน
มีความซื่อสัตย์
มีความซื่อสัตย์
ต่อตนเองและผู้อื่น
ต่อตนเองและผู้อื่น